นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมงาน นะ อันนี้ดอกไม้เราเอาไปไว้จุดใดน้อนี่
จุดที่ หน้าลานโพธิ์ไหมค่ะที่มีจุดที่เขียนไว้ว่าบูชาพระไตรดอกไม้ธูปเทียนไหมค่ะ
หน้าลานโพธิ์ บูชาพระไตรดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้นี่มาจากไสน้อผู้ใดเป็นเจ้าภาพนี่
อันผู้ใดเป็นเจ้าภาพเนาะแม่แตน ไม่คือ
แม่แตนบ่
ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเจ้าภาพค่ะ
โอ้ธนาคารไทยพาณิชย์
จ้าแม่แตนเป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเฮ็ดบ่ทันได้เป็น
หั้นแหล้วออกมาวัดดู๋ๆเด้อ
มาแม่แตนเฮ็ดผิด บ่
<laughs>
เวียก
ใส่เบิ่งดู1 กรัมมี 1 กรัมมี3ดอก
จ้า
ใบเตยเด้มานำกันบ่หรือจั่งใด
จ้ามานำกันเบิดทั้งดาวเรืองทั้ง
โอ้มาเป็นชุดเลยครบชุดเลย
จ้า
โอ้อนุโมทนากับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใดล่ะ
มพสนี่
อ๋อมมสมใหม่เรานี่เนาะ
จ้า
เป็นเจ้าภาพดอกไม้ ดาวเรืองดอกบัวพร้อมใบเตย นะจัด นี่เตรียมเป็น บูชาดอกไม้ธูปเทียน ฝั่งนี้เด้ ฝั่งนี้เฮ็ดอันใดนี่ มื้อวานก็เฮ็ดขันหมากเบงไปแล้วเฮ็ดหยังบาดเนี่ย ฮะ บายศรี บายศรีสิเฮ็ดไปไสบาดทีเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้วันเกิด วันเกิดบอยเนาะ โอ้นี่เห็นบ่นี่ พี่น้องโนนสะแบงออกมาเฮ็ดให้นี่เฮ็ดบายศรีให้นี่มีแต่ แม่แม่แม่ใหญ่นะมาเฮ็ดบายศรีให้หลานเนาะ วันเกิดบอยศิริชัยมื้ออื่นเพิ่นก็ลงมาเฮ็ดบายศรีให้
ดอกไม้เอามา
นี่ มื้ออื่น
15ว่าติแม่
นี่ฝีมือชาวบ้านโนนสะแบงล้วนๆนะครับนี่ออกมานั่งเฮ็ดซอยกันมื้อวานนี่เฮ็ดขันหมากเบงมามื้อนี้เฮ็ดเทิงข้าวต้มมัดแล้วมาเฮ็ดบายศรีอีก นี่โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสุดยอดทีมงานโนนสะแบง พุ่นน่ะอีแม่แตน เนี่ย <laughs> นะ อยากได้หยังว่าแต่บอกว่าติ <laughs> นี่ โอ้สุดยอดอีหลี นี่คือ ตั้งใจเฮ็ด ให้เลยนะมื้ออื่นนี่วันเกิดบอยศิริชัย บุญทางหมอลำเพิ่นก็กำลัง ตั้งเวทีอยู่ทางพุ่นนะครับทางพุ่น กำลังตั้งฮ้านตั้งเวทีอยู่ นะครับ ฝั่งนี้เราก็เฮ็ด ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บายศรี อยู่ทางนี้ นะครับ นี่คือ บรรยากาศนะ การเตรียมงาน นะ ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นก็ออกมาซอยกัน พ่อออกแม่ออก มาเฮ็ดให้วัดนำ แล้วก็เฮ็ดให้เทิง ลูกหลานบ้านเจ้าของ เนาะ เพิ่นเป็นผู้หาผ้าป่ามาร่วมกับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย นะ เฮาก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้าน นะ ก็ตั้งใจ เฮ็ดให้ นี่คือกำลังเฮ็ดเป็นบายศรี นะ บายศรี มื้ออื่นก็สิมี พิธีบายศรีสู่ขวัญช่วงเที่ยงๆ นะ ช่วงเที่ยงๆ สิมีบายศรีสู่ขวัญพร้อม เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก ญาติโยม ผู้อยู่ทางไกล ผู้บ่ได้เดินทางมานะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝาก เอาบุญอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ